สวัสดีครับ นะตอนนี้ผมมาอยู่ที่อุบลนะครับอุบลราชธานี เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับข้างในมีอะไรผมก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเช่นกัน นะฮะชื่อวัดอะไร วัดหนองบัวนะครับ เอาละฮะไปดูพร้อมๆกันนะครับไปดูด้วยกันว่ามีอะไร พระบรมสารีริกธาตุนะฮะ น่าจะเป็นวัด ท่องเที่ยวนะครับประจำจังหวัดอุบลราชธานีนะ คำบูชาพระบรมธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์นะครับ นะมองเห็นนะใครมองเห็นก็ ว่าตามได้นะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับถึงแม้จะมีฝนตกลงมาโปรยปรายตลอดเวลานะครับก็มี ประชาชน ผู้มีจิตศรัทธานะครับมากราบไหว้ อยู่เรื่อยๆนะครับอยู่เรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันมีอะไร
Aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi.
นะครับบรรยากาศภายในนะครับประดับตกแต่งนะครับด้วยสีทองตัดกับสีแดงนะครับซึ่ง ตัดกันนะครับสวยงามมากนะสวยงามมาก เดี๋ยวเราพาไป ดูกันรอบๆแล้วกันนะ พระพุทธรูปเสี่ยงทาย คืออะไรฮะ อ๋อพระพุทธรูปเสี่ยงทาย เหมือนกับเป็น แร่เหล็กไหลนะดูคล้ายๆนะ ครับคล้ายๆแร่เหล็กไหล นะเดี๋ยวเรา มานั่งดูกันนะนั่งดูกัน เผื่อจะมีเลขมงคล นะครับนำไปลุ้นไปเสี่ยงกันนะสำหรับงวดนี้ ก็ไม่มีข้อมูลอธิบายนะครับว่าเป็น พระพุทธรูป แบบไหนนะครับ แต่ดูแล้วนะครับ ลักษณะคล้ายกับเป็นทำจาก เหล็กไหลนะหรือว่าขี้เหล็กไหลนะครับ แล้วเอาปูนมาโปะทับอีกทีหนึ่ง อันนี้จากสังเกตนะครับ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ดู เหมือนจะ เห็นอะไรบางอย่างนะครับ ช่วยกันดูนะฮะ
พี่เชื่อในความสามารถของมึงอยู่แล้ว ในการถ่าย โอเค ถ่ายขึ้นไปหลายที่เลย ถ่ายขึ้นตัวก็ได้เนี่ยไม่ต้องเอาหัวเข่า ขึ้นไปเลย จบ
ดูที่หน้าอกนะครับ เลขสะเดย เลข7อ๋อเลข7มาแน่ขออีกครั้งหนึ่ง โอ้กระเด็นไกลแท้10ได้7กับ10เอา7กับ10นะครับ โอ้โหนี่ฮะ อธิษฐาน วิธีอธิษฐานยกช้างเสี่ยงทายความสำเร็จ สำหรับช้างนั่งคุกเข่าชิด นั่งคุกเข่าชิดตัวช้างและเสมอด้านหน้าช้าง ที่ถนัด ตั้งใจ ผู้ชายยกนิ้วก้อยผู้หญิงยกนิ้วนาง อ๋อ ยกครั้งที่หนึ่งอธิษฐานถาม ถ้าประสบความสำเร็จให้ยกช้างนี้ขึ้น ยกครั้งที่สอง อธิษฐานถามซ้ำเรื่องเดิม ถ้าประสบความสำเร็จขอให้ยกนิ้ว ขอให้ยก ช้างนี้ไม่ขึ้น ถ้าเป็นไปตามนี้แสดงว่าต้องประสบความสำเร็จ คุณสมบัตินะครับ ถามได้ทุกเรื่องทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต ธุรกิจการงานเคราะห์โชคลาภถามได้ทั้ง สัตว์โลก ทุกภพทุกภพทุกภพทุกภูมิ จนถึงพระนิพพาน ช้างเสี่ยงทาย เหมาะที่จะนำไปไว้เป็นสมบัติส่วนตัว หรือส่วนรวมก็ได้ สำหรับไว้ใช้เสี่ยงทายที่บ้านและที่ทำงานต่างๆ ทุกสถานที่ โดยไม่มีข้อห้ามประการใดๆทั้งสิ้น จะใช้เป็นเครื่องประดับไว้ในบ้านหรือที่ทำงานก็ได้ หรืออยากได้บุญกุศลไม่มีวันหมดสิ้น ก็นำไปถวายตามวัด หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ทำให้สถานที่นั้นๆมีรายได้จากผู้ศรัทธา ยกช้างเสี่ยงทาย ทำให้ผู้ถวายช้างได้รับอานิสงส์ มีเงินใช้ตลอดชีวิต ถึงไม่มีวันหมด สืบต่อไปจนถึงลูกหลานภายในภาคหน้าไม่มีวันหมดสิ้น ก็บอกว่านั่งคุกเข่าชิดข้างตัว และเสมอด้านหน้า ข้างด้านที่ถนัด ด้านที่ถนัด
ผู้หญิงยกด้วยนิ้ว นาง ยกยังไงยกอย่างนี้เหรอ
อธิษฐาน ครั้งที่มันมีสองครั้งนะครั้งที่หนึ่ง เรื่องที่อธิษฐาน ไหว้อธิษฐานก่อนแล้วก็ยก โอ้ยกขึ้นฮะยกขึ้นฮะ เอาครั้งที่สอง ยกขึ้น ยกขึ้นทั้งสองครั้งเลย ไม่สำเร็จ
ฮะ
เขาบอกว่าไม่สำเร็จ เอาละฮะสำหรับ ผู้ใจบุญนะครับที่มากราบสักการะขอพรต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับก็มีประชาชนนะครับหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับที่วัดแห่งนี้นะครับ นะครับสำหรับเลขจากธูปเสี่ยงสำหรับเลขจากการเสี่ยงเซียมซีนะครับ ก็มี 7 กับ 10 นะครับ 7 กับ 10 นะครับสำหรับท่านใดที่ชอบและต้องการเลขตัวนี้ก็นำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะฮะ